ไม่เห็นมีข่าวจะแนะนำใครผมนี่เชื่อโนไทย ดอกหน้าปู่ย่านาพี่น้องเอ๋ย วังน้ำเขียว หน้าก็ดำปานกระดินผมต้องดิน อยู่คนเดียว ได้บุกลำแม่น้ำคุณจนนำคุณนำเคย แต่ความดีก็มีหลายขอยังไงผมมีลางอโนไทยไม่ใช่คนดังหา เอฟ ซี ไม่มีเลย ซีไม่มีเลยคนชมเชยก็มีหลายเหมือนยังตัดไม่ไผ่ มีลำเมอ ไม่ดังไม่โด่งได้ลงสนามนกนกจับงามกุศาเหนียวอโนไทยวังน้ำเขียว ผิวไม่นวลยวนเสน่ห์ ที่ครูบาได้ถ่ายทอดเก็บไว้ตลอด ไม่ถ่ายที่ขอบคุณแฟนเพลงทุกทุกท่าน มอบงานบันเทิงให้อโนไทย ทำ
โอ้ โอ้ เอ มานายละเนอมาเจ้า ทวีก็ไม่ใช่สาวดอกนาญาตินา เอยพรหมจรรย์ ฉันดีใจนักหนาที่ได้มาร่วมในงาน เป็นด้วยกุศลยราศีวันนี้ทวียังได้มาเจอ ทั้งพี่น้องที่มานั่งมาคอยฟังเพลงนางอย่าด่วนดูนะรูปร่างให้ฟังแต่เนื้อเพลงเนอ เนื้อเพลงเนอเนอจะบอกญาติพี่น้องฉันก็เป็นเพลงนอก เพลงแนวทวีโชคชัย ดีใจแท้ๆ ไม่มีทางตีทางผินอยู่บนถนนศิลปินก็เพลิดเพลินเดินทางถูก หัวใจใหญ่ หัวใจเล็กขอเป็นนางเอกประจำใจลูกฉันได้มาเล่นพ่อแม่ต้อนรับฉันภูมิใจ แล้ว
เอาฉันได้นี่มาเล่นเห็นพี่น้องตอนรับเอ้ยเนอนี่ก็ภูมิแลนาทวีเอ้ยพี่น้องเอ้
ชื่อยาชัยชา
ยใจเล
ย
ว
ยาชิงชายยาชัยชา
ในลานพ่อเฒ่าเจ้าบ้านวันนี้จะหวานมันมาเร็วพอมีเพลงเอ้ยมาเล่นเองก็เห็นเขามาเลมาเลง ขอให้พ่อแม่มีสุข ให้พ่อแม่มีสุขได้หาผูกหาพันเลี้ยงพ่อเฒ่าเจ้าบ้านผู้ใหญ่สุพจน์ท่านหาเพลง สุพจน์ท่านหาเพลงเอาจะหวานมาบรรเลงแล้วก็ได้หาพบ หาผ่าน ไม่พอทับพอถมเก็บดอกลันทมก็พอทัดดูเลพี่น้องในโนนสะอาดให้ถึงที่เช่าเนือพอเท่า ไม่คุยเวนคุยกับ มาเห็นหมดงาม คุยเก่า ขอบพระคุณท่านรองกอง ที่ได้โทรคุย กัน และท่านรองกล้องครับโชว์ตัวหน่อยครับสาวๆอยากเห็นนะฮะสาว <laughs> อ๋อเห็นท่านเลยเนาะเห็นแหละครับขอบคุณมากๆเลย ครับ
เอารับรางวัลจากสาวสวย
ครับ ขอบคุณ
นี่จากใครน้อเนี่ย
สาวๆ
ฮะ
อ๋อ
โอ้อันนี้ผู้บังคับบัญชานี่
ผู้ผู้ ผู้บังคับบัญชารองกอง
โอ้ ครับขอให้ร่ำให้รวยนะครับวันนี้จากผู้บังคับบัญชาของท่านรองก้อง
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เห็นผู้บังคับบัญชาของท่านผู้ใหญ่
นั่นแล้ว
เพราะว่าท่านผู้ใหญ่นี่ท่านเป็นคนกระทรวงมหาดไทย
เออแต่ผู้ใหญ่เนี่ยแกไม่กินของดิบของอะไรแกไม่กินเลยนะ
จะไม่กิน
ไม่กิน
โอ
แกกินอะไรเหรอท่านั้น
้ดีมาก
แกกินแต่ของซุก
กินของ
เมียแกชื่อซุก
อ๋อคุณนายซุป
คุณนายซุก
คนนี้ก็ไม่มีใครถามชื่อเงาะสักทีมีเมียยังนี่นะ
ถามว่ามีเมียหรือยัง
ยัง
ทำไมต้องถาม
หมอบอกว่าถามว่ามีเมียยังยัง
<laughs> ยังไม่มีเมีย
การที่ไม่มีเมียเนี่ยมันมีอยู่สองอย่าง
มีอยู่สองอย่างอ่ะอย่างที่แรกอย่างที่หนึ่ง
อย่างที่หนึ่งหมอเป็นคนดูแลตัวเองดีไม่สนใจผู้หญิงไม่อยากได้กับใคร
โอ
นี่อย่างที่หนึ่ง
้ อย่างที่หนึ่งอย่างที่สองเรา
อย่างที่สองไม่มีใครเอากับหมอ
ฉันไปอย่างไหนเว้ย
เลือกเอาจะเอาอย่างไหน
อย่างแรกก็ไป
<laughs>
ว่ามาร้อนและเนอมาหนาวอย่างนั้นวันนี้ถามอะไร ก็ให้อโนไทยเล่า และนาอโนไทยเอ้ยพี่เอ้ยฉันมาเนอ
อาทิยะชัยชาย
ขับรถบัสยังติดป่วยไหนเขาว่าแกนี่นะติดหวยติดเบอร์
อาทิยะชัยชาย
เป็นเรื่องใหญ่โตโชเช้าขอให้พี่เล่าฉันมานั้นเนอ ให้เก็บสำเนามาเล่าน้องไม่หาไรพองไรแผ่วในว่างวดเอ้ยที่แล้วแกเสียไปเท่าไรพัน ไปเท่าไรพันให้เก็บสำเนามาเล่าฉัน
เจ๊ชาย
เป็นไร พี่พอเสียหลายบาทก็ลงบ้านเดินลงระหานะลงบึงขึ้นโคกแล้วแกก็ไปแย่รูบึงว่าพากันบ้าลงหวยลงเบอ
โอ
ร์
้
มีแต่พิษไป ไม่ได้สักครั้งระวังจะนั่ง จนมุมเนอในหวยใต้ดิน มันกินไรนา ไม่เหลือจักมุม นี่ จริงไหมจริงไหม
เคยการเล่นเลขเขาว่ามันได้เงินลอย
โอ้
จะเลยอยากเอาเงินน้อย ดอกนาตะเปวนะ นี่ไปแลกกับเงินหลาย ไม่ว่าคนบ้าคนเปอก็เล่นเบอร์ ทุกคนไปคือการเล่นหวยยักรวยทรัพย์ได้เงินรับและเงินดี
เชียร์ชัยชา
แขกก็ไปไทยก็มา
จ้า
แขกก็ไปไทยก็มาไปหาปัญหากันก็มากบางวัดน่าจะไปคักขายหมอขายให้กันไปก็มี ให้กันไปก็มีได้เลขดีแล้วก็มาพอกลับมาแล้วก็มา
ใช่
ก็แมว ถ้ารวยเมื่อไรคงได้นาตาแป๋วเอ้ย
อ่าเมื่อไรจึง
จะอดหา มันได้นั่นไปขอปัญหากับพระอาจารย์กวนพระกวนเนนจนไม่ได้นอน ไม่จริงสั่งจริงลาคือคนเรามันบ้า จริงๆหล่อนเห็นของเมียโลดก็ตีเป็นเลขมันแม่นจริงๆเออแล้ว
อโนไทย
เฮ้
แกตียังไงน่ะเห็นของเมียหลอดนี่
เอาก็ตีได้เลยเว้ยเนาะ
นี่
เออ
ตียังไงไหนเราดู
ถ้าเห็นแก นี่นั่งนั่งรอดนี่ แล้วเราแกลองนั่งดู <laughs> ถ้านั่งรอดที่ไหนตีห้า
โอ้ถ้าผู้หญิงนั่งรอดเขาให้ตีห้า
เออนี่นั่งดีๆด้วยนะตั้งนั่นจดนะ <laughs>
ไม่รอดดอกทั้งนั้นน่ะเขานุ่งกางเกงเขาไม่ได้นุ่งผ้าซิ่นคือเมียแก
นี่ ก็จักแล้วก็เผื่อฉันตาดีเหรอทำไงล่ะ เออให้ตีห้า
จ้า
ถ้าผู้หญิงนอนรอดนี่ เขาให้ตีสี่
โอ้ถ้าผู้หญิงนอนนี่เขาให้นอนรอดเขาให้ตีสี่
เฮ้ แกนี่เคยนอนรอดไหม
ไม่เคยดอกใส่กางเกงนอน
เออถ้ามันนอนแล้วไม่ยอมลุกนี่เขาให้ตีเบิ้ลสี่สี่
โอ้บนสี่สี่ไปเลย
เออ
เออ
เพราะฉะนั้น โอ้ดูแล้วไม่รอดแห่งดูเลยวันนี้
อารับรางวัล
อ่าขอบคุณเสียแห่งนะครับ โอ
อืมนั่น้
ยเสียแห่งเอ
เห็นไห้มถึงแห่งได้ชื่อแห่งได้แต่ก็มีน้ำใจหรอกนะ
ย แกเอามาให้โมฉันหมดพรุ่งนี้เช้าแกเอาไหนถอน
อโนไทย
นะ
แกไม่ต้องห่วงถึงพรุ่งนี้เช้าดอกเดียวก็ขอเองคืนเพลงเลิกนี่แหละ
<laughs> โอเคโอเคโอเคแล้วเจอกันโอเคโอ้ย
ลีลาวดี
บอกว่า หลายคนซะด้วย
ว่าหูเขากลางก็ยังคนขี่พี่อย่ามองว่าน้องนี่ ละนาอโนไทยเออ เป็นคนกันเออ
อาชียะไทยชาย
แต่พระยังนำพาเนนไหนเขาเล่าว่าแกนี่ชอบเล่นแต่การพนันนะ
อ่า
ก็มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแกจำไม่ได้นี่คนโก
อาชียะไทยชายช่วงกูตัวตัวกูดกเด็กนักหัวมึงนี่
ไม่รู้นี่การพนันเขาห้ามกันไม่ให้เล่นในเสียเบอร์แล้วเธอก็เพ่นไปตีไพ่ไฮโลไพ่ไฮโลไฮเล่ไฮเหลียวเช่นเต็นหนึ่งเอ้ยข้าวเหนียวอะ
ระวังให้ดี
แล้วก็อะไรจกดีสปายแอนเนลแมคโค
โอ้นี่ฉัน แมคโครก็จกไม่เท่าไรดอก
อืม
แต่เป็นแห่งกระโตงนี่นักกว่านี้แกรู้
จกดีกว่านี้อีกดิ
เออ ระวังให้ดี
เดี๋ยวแกมีแรงจกไหมน่ะนะถามแกก่อน
อย่าไปหัดดูถอกเออดูถูกกันนะ
ยังให้เลอในเขาว่าแกนี่น่ะเล่นมดทั้งมวยทั้งมา
โอ
มันเข้าท่า
้
สักทางใหม่ไม่ว่าเล่นเสียหรือเล่นได้กลับมาก็มีแต่ทางเมา
ใช่ใช่
ถ้าใครได้อยู่เป็นคู่สอนก็คงต้องนอนละอุรังหนาวระวังเจ้านายจะนำไปนอนละในตาราง เนอ
พาหน่อยและเนื้อพานิตะแป๋วเอ้ย
จ้า
จริงแหละที่ฉันมันติดดอกนาน้องนา ว่าการพนัน เห็นแล้วกรงลงไปข้าวมีเงินนี่ก็เอาไปลงแต่ขัน ลาวเขมรเล่นกันโชว์ดอกเดเมโสพานาง ชอบการพนันได้ฉันเองจะใจเร่งหรือตารักไปเข้าบ่อนเขารับอนุญาตใครเจ้าเราไปเข้าตาราง เดี๋ยวนี้เขามีบ่อนมีคาสิโน
โอ้นี่ไปเกาะคาสิโนนี่นี่
ไม่ต้องกลัวตำรวจจับ เออ เราไปเข้าตารางเหมือนเขมรเรียกช้าง ว่าตาเลย เล่นชายต่อชายมันไม่เสียแต่พวกตัวเมียมันเข้ามาแซง พอเห็นเราได้ใบแดงๆมันวิ่งสั้นเข้ามาแซว เล่นกับผู้หญิงนี่ความจริงมันสวยฉันไม่เคยรวย สักทีแล้วมันชอบทำหอยโลดให้เราหลงแลต้องเสียทุกที เลย
ก็ชักก็ไปดูของเขาทำไม
เอา ก็
ตาก็โปตาน่ะเนาะ
ไม่เคยตั้งใจดูดอกมันหลอดนี่เห็น
ว่าน้อยอยากรู้ข้าวมูลความจริงมา ว่าการพนันนี่นะพากันบ้า ละนาพี่ เอ๋ยจริงจริงมึงอะ
เชียร์ใจชาย
ไม่รู้บุญรู้บาปไหนเขาว่าแกนี่นะพากันไปกราบรูบึ้ง
รู้ดีแท้ๆ
แถวป่าชาวัดบ้านแทนอันนี้มันแม่นจริงๆไหม
ใจยาใจจะไอ
ได้เงินแล้วมาก็ซื้อหวยมดไม่ท่าโดดท่าหญิงพากันไปแย่รูบึงจนเงาะไม่กล้าท่าใหญ่กล้าท่าใหญ่ท่าทุกท่ายากแต่ไม่ใช่ท่าชักนะ
ใช่ใช่ใช่
ท่าหญิง ผีการพนันมันนักหนีเล่นเพลงฟรี เลยนักหน่อยว่าเซ็นก็บ่อยจ่ายสดก็บ่อยเลยเสียมากไปนักหนา ไม่ว่ารับว่าเมาได้ยินแต่ข่าวเขาว่ามาในเสียหวยเสียเบอร์เลยนอนละเมอกราบเมียมันแม่ละไม่ว่า มึงจริงไหมจริงไหม หัวหน้าเรา
ปั๊บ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 ว่าเสียหวยเสียเบอร์ว่านอนละเมอกราบเมียมันแม่นไหมว่ามึง
อายเขาไหมน่ะ
คือยังไงตะเปียวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
มันเป็นยังไงเรามาดู
คือเมียฉันน่ะมันชอบนอนดิ้น
จ้า
นุ่งผ้าสิ้นก็นอนดึงจนนมหลุดจากปากลูกฉันนึกว่าฟูกนึกว่าหมอน
โอ้
เหมือนยังแหวนวงน้อยใส่พลอยหัวนินเมียมันชอบนอนดิ้นเลยหันตูดขึ้นหัวนอน
โอ้เมียนอนดิน
มันดิ้นยังไงดูขึ้นดึงหัวนอนมันใครจะไปรู้ ตูดขึ้นหัวนอนอยู่กับบ้านเป็นหัวนานึกว่าเป็นหัวพระ เป็นหัวเนน พอเข้าบนก็นอนคลำไม่โบกงาม นอนคู่เมาเหล้าเราก็รู้ดอกเมียข้ามานอนเคียง พอแต่สั่งเราก็ลุกเลอลามองเห็นแต่ผ้า สีเหลืองเหลืองเหลืองนึกว่าหลวงลุงมาให้เล เลกราบลงเมเนื้อเลน เออเลน
เออตาลายเนี่ยโนไทย
เด็ก ตาลายเลยไปเนาะกำลังพิษหวย
เออ
ไม่ซ้ำยังเมาไม่สาง
กำลังจะถามอยู่ว่าพิษหวยหึงเมา
พิษหวยดามเมาด้วย
เออเบิ้ล
กราบไปสองทียังวะ
นี่
ทีที่สามเลยหยุดชะงัก
ทำไมยังยุดทีที่สาม
ไม่หยุดยังไงหรอ
มันเป็นยังไง
ก็ ก็กลิ่นมันขุ่น
โอ้
กินกินด้วยกันไหม
หมอจำกลิ่นได้
<laughs> กราบไปสองทียังไม่ได้กินทีที่สามเออเต็มจมูกเลย ไหนลองดมดูดูแม่นไหม
เออไม่ใช่ดอก
นี่
เสียงว่านึกว่าแต่หลวงลุงมาให้เลขเลยกราบลงนี่เนื้อเลนเลน
เออ
แต่เกิดได้ใหญ่มานี่ตัวข้า ไม่เคยเห็นก็เลยกราบไปลิ้วลิ้วนี่พอคิ้วลาลา
อาทียาใจชาย
ไม่เป็นละคนเป็นละผู้ไม่ผู้เป็นละพังไอ้พวกบ้าตาฟางเห็นเมียกลายเป็นพระเมียกลายเป็นพระผีป่าชายังเป็นเผาแต่ไม่ใช่เป็นชาว เออนะ จักก็อะไร
แท็กแล้ว ฉันก็นึกสนุกไปคนเดียวแหละ
ใครยึกเนี่ย
เห็น เห็นเขานั่งกันเนี่ยสาวสาวสามสี่สาวนี่มีผัวยังจ๊ะ
เอาอีกแล้ว
มียังจ๊ะ ฉันว่าไม่รอดจะคนนับดูแล้ว
ก็นั่นเดชสวยขนาดนั้นที่รอด
ดู ดู ดูจากอะไรทำไมถึงรู้รู้ไหม ดูจากการนั่งดิ แล้วแต่ใครจะว่ายังไงกูมีผัวแล้ว
รู้ดีแต่แต่
โอ้เรื่องผู้หญิงนี่เขาให้บอก
ว่าแต่ไม่ใช่เป็นชาว เป็นหน้าเพล ในเขาว่าแกนี่นะไปซื้อหวยกันถึงกรุงเทพ
โอ้
มีเรื่องเก็บมาเล่ากันว่าเสียเบอร์ไม่นำยังซ้ำไปเสียทีไอแนวนั่นเลยมานอนกลุ่มข้างเล่าไก่
ใช่ใช่ใช่
ไหนว่าโดนลบเหลี่ยมเอาจนไม่เหลือนี่พอเสือลายลายก็ไหนว่าไปโดนกระเทยมันปอกลอกเอาจนไม่เหลือนี่เนื้อเลนะ เลน จริงไหม
เสียงว่าไปเสียทีกระเทยมันปอกลอกจนไม่เหลือ ดอกนาตะแปวนา ดอกนี้พอเนื้อเลนเลน
เรามาดูอยากรู้
คือยังงี้
เป็นยังไงพี่
คือฉันน่ะไปเสหวยตอนกลับก็กลับไปขึ้นรถที่ตลาดหมอชิด เห็นกระเทยมันยืนบังเงาอยู่กับเสาไฟฟ้า
โอ้วับวับกันกัน
ฉันเลยเอ่ยว่าจากับมันเล่นๆก็ใครจะรู้ ว่ามันจะหลอกเดี๋ยวฉันจะบอกน้องเป็นเราเรา
เชียร์ตะเป
ตาแป๋วเอ้ย
อาย
ก็ฉันไม่รู้มันเลยว่ากระเทยมันหลายเห็นนมไม่อย่างใหญ่ใครจะรู้ไอ้มันเรา
โอ้กระเทยอะไรมีนม
มันไปทำนมมา
โอ้ใหญ่จังนี่
บังเสาไฟอยู่ฉันเห็นแต่นมฉันก็มาสาวๆแหละ
โอ้เห็นเขานมใหญ่
เออ
เออ
ก็เลยชวน นมไม่อย่างใหญ่ฉันจะรู้ไอ้มันเราฉันเลยเอามันแหละ
เออ
แล้วไม่ให้มันแล มันน่าเร่ง กระเทยนี่มันก็มาดขาดราคาเมาก็ขาดตั้งพันสองร้อย
พันสองร้อย
ไม่มันเอาพันสอง ฉันก็ว่ามันเอาเพชรแต่สงสัยที่งาม เออมันก็มาขาดราคาเมาก็ขาดตั้งพันสองร้อยกะว่าจะรำให้อร่อยเลยขึ้นโรงแรมกันสองเรา พอถึงโรงแรมก็เปลืองผ้ากวจิพา กันเอาพอแก้ผ้าออก
เป็นยังไง
ไอ้กี่ครอกเขาเอ่ยเป็นหมู่กัน เ
เอ
ฉัน
อ
เสียใจยังไม่หาย
ยังมาเล่าเขาอีกเนาะอโนไทย
แกเลยมาตอกย้ำฉันเนาะก็แกมาถามทำไมเหรอ ไอ้ถามได้งงกัน
ก็ถามให้อยากรู้ก็เล่าไปถึงขั้นแก้ผานู่นเนาะเว้ย
ก็ฉันเป็นคนตรงมีอะไรก็บอกตรงๆมีอะไรก็จำได้ไหม
นี่ จำอะไร
ที่ฉันไปนอนก็แกฉันก็ไปเที่ยวเล่าเขาเมื่อนี้แหละ
โอ้ จะก็อะไรดอก
ของฉันก็เล่าก็ทั่วไปนั่นแหละ
เสียงว่าพ่อแก้ผ้าออกขี่ครอกเขาเอ่ยนี่ว่าเป็นหมู่กันเอง
ใช่
เห็นเป็นสาวไอ้ยางสวยนี่เกือบจะสวยเนาะหมอเพลง มันทำวิปริตสะอิดสะเอียนยังนำกันเอื้อนกันเอ่ย
ใช่ใช่ใช่
พอขึ้นเตียงก็เปลืองผ้าหวังว่าจะกระทุงไอ้บ้านนอกเขากรุงไปหลงงามตามกระเทยงามตามกระเทยเลี้ยงเป็ดเขายังเคยนะเฮ้ยอย่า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 เออน่าเอวดีสุด
แนวนี้แนวเอวดีไม่ต้องกลัวแหละเรื่องเอวเนี่ย
สมอ อืม เลี้ยงเป็ดเขายังเคย ใส่กาทุน อยากร่วมรักกันสองเราเสียงว่ากระเทยมันเอาพันสองร้อย
พันสอง
กะว่าจะรำให้อร่อยเลยขึ้นโรงแรมกันสองรา
ใช่
พ่อแกรู้ว่าเป็นหมู่เดียวกันแกสั่นสะท้าน ไม่พ่อขากำลังงงคอยมันไม่ง่อยลงคืนหมดนี้พ่อ
ไม่ง่อย
คุณ อโนไทยเอ้ยแค่นี้ก็ยังจะมาทำอวดสาวๆอีกเนาะ
ใจเย็นๆลูกเขาหล่อเล่นดอก
เออ
เอ้ยเสียงว่ากำลังงงคอยมันจะไม่ง่อยลงคืนว่าเสียหนี่พ่อคุณ คืออย่างงี้ในฉันเลยดินเสือกตะเกือกตะกายไปเจอเอาป่าไม้รวมตระกูล
นั่นดิ
ฉันเลยนอนทำตาปิบปิบไม่พอบีบและพอคัน
เชียชัยชา
ปะงามปะโกกินสะโทปะกาบปะงกหัวเงือกงักมันโปมกามาปะกันกามาปะกันกินของหวานปะเกลือไอ้กระเทยไม่ปะเกลือ ปะโกน ฉันนี่เลยนอนอ่อนยวบ นอนอ่อนยวบ ฉันเลยนอนอ่อนยวบปลนบวบหล่นสลีไอหัวปลดนี่ก็โหดหนี เขาเลยปนสลา
หายไปเลย
เสียเงินไปพันสองร้อยกูเอาไม่ได้จะทำยังไง อีเมขา ขอเงินคืนมันยังจะเตะก้านคอฉันซ้ำอีเม เฮ คุณ อีกระเทยหัวโปก
มันว่ายังไง กระเทยว่ายังไง
ใหญ่แต่นมฮะ
เขาจิเตะนี่
อีก็บอก เออเองก็ว่าเอาก็เอาไม่ได้ทำไมก็ทำไม่ได้ขอกระตังคืนเถอะมันสวนดิ
มันส่วนว่ายังไง
เดี๋ยวกูเตะก้านคอเลยฮะคนนี้มองไม่ทัน เกือบโดนกระเทยกระเทือบเลยล่ะ
เสียงว่าพ่อขอเงินคืนมันยังจะเตะการคอกูซ้ำอีพ่อคุณ
เฮ้ย
ไปเสียทีกระเทยไทยเลยจิตใจมันว่าบุญไม่พอซื้อพอขายที่นี่แกทำยังไงเหรอพ่อขา
ชัยยะชัยชะ
ไม่คืนมาคืนมันแกได้เงินคืนใหม่แกไปได้เงินก็ไหนเป็นค่ารถเมล์กลับคืนมา เมล์กลับขึ้นมายกแค่หาคืนมุงแต่ไม่ใช่คืนพุงเอ
ใช่ใช่ใช
อ่ คืนมามาชิงช้าใหญ่สายยาวเขาจับเอา สายยกไปเจอหน่วยกระทบรกหน่วยใหญ่เป็นหนาสีอืดมีคนละกลมมาคนละเงยแกไปเสียทีกระเทยจนคนงึดมันจะไม่ปะงะคือหมาปะงูนี่ชู คน งาม
ปะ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 เสียงว่ามันที่ไม่ปังงะปันหมาปะงูในชูคนงาม
เป็นยังไง
คือเสียเงินไปล่วงหน้า ฉันก็หวังจะเป็นคนงวมเป็นคนขวมเป็นคนหงาย ถ้าเป็นของจริงคงไม่เหี่ยวคงไม่เปลี่ยวคงไม่หึนปะล็อกขอเงินคืนป้าไอ้ห่ามันก็ไม่ให้ หามันก็ไม่ให้จักจะทำกันยังไง มันก็ไม่ห้าม ไม่ให้เสียเชิงเชียร์ฉันกลัวจะเสียเชิงชาย ถ้ามีข่าวลอดออกไปจะเชิงเช้าเชิงโชว์ คือเสียเงินไปล่วงหน้ากลัวเขาจะว่า
จ้ะ
เป็นคนโง่เลยเล่นท่าช่าง ประสานงาเลยแล้วไม่คน งาม
สนุกไหม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเสียเงินไปพันสอง
จ้ะ
จีจงมันทำไมล่ะ
ตายเป็นตายนี่
ตายเป็นตาย
โอ้โหสนุกที่สุดเลย
โอ้โห สุดยอด
เออ มันเราก็อีก
แม่ขนาดมึงเล่ากูยังสนุก
เฮ้ย ไปกับหัวหน้าวันนั่นแหละคนละคน ฉันได้ยินเสียงของแกดังโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงมาเล่าเขากูอายเขา
เอออีที่นี่อโนไทย ก็แม่หนูตาแป๋ว ก็ถามข่าวกันแล้ว แต่ว่าเองสองคนนั้นแล้ว ดอกนาหวานนา เออ